สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Milinyada Channel วันนี้นะคะเรานะคะเลี้ยงวัวนะคะ วันนี้มิลินแต่งเป็นชาวไร่นะคะ
อ๋อสาวชาวไร่เหรอคะ
ใช่ค่ะชาวไร่
ไหนขอดูสัตว์เลี้ยงหน่อยสิคะ
ได้ค่ะ นี่คือวัวของเรากำลังกินหญ้าอยู่นะคะ
ไหนไหนขอดูหน่อยสิ โอ้โห วัวนมเหรอแล้วกินหญ้าเสร็จจะเอาไปทำอะไรเนี่ย
ไปรีดนมวัวในบ้านนะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราตามไปดูนะคะพาวัวเข้าไปในบ้านใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้มิลินเปลี่ยนใจและจะรีดข้างนอกแต่ พอรีดข้างนอกเสร็จจะไปรีดข้างใน
อ่าวิธีรีดนมวัวรีดยังไงเอ่ย
นะ ถ้าจับไปตรงนี้นะคะจับสองข้าง นี่ ก็บีบไปเลย นี่ออกมาแล้ว
อ่าบีบสิคะบีบโชว์เพื่อนๆรีดให้ดูเพื่อนๆดูหน่อย
แป๊บนึงนะคะ
อืม อ๋ออย่างนี้เหรอเนี่ยโอ้โหเยอะไหมแน่ออกมาเยอะยัง
เยอะแล้ว
โอ้โหเริ่มออกแล้วนะคะ เด็กๆอือหืออือหือ วัวนมเยอะจริงๆเลย โอ้โหโอ้โห จะได้เยอะไหมเนี่ยเด็กๆดูน้องวิลินนะคะ อือหืออือหือ นมวัวนั้นนมวัวเยอะจริงๆเลย อ่าไหนรีดดิอ่ะรีดโชว์เพื่อนๆใหญ่เร็วๆบีบบีบบีบ โอ้โหพุ่งใหญ่เลย อ่าวันนี้จะได้เยอะไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมอ่าอ่า โอเคถ้าอย่างนั้นบอกเพื่อนๆสิคะ ว่าอะไรเอ่ย อ้าว ไหนเอามาโชว์เพื่อนๆหน่อยสิคะ
ค่ะนี่
โอ้โหบีบแป๊บเดียวได้น้ำนมเยอะขนาดนี้เลยเหรอไหนขอดูหน่อย โอ้โห น้องมิลินเป็นคนบีบเองเลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค งั้นต่อไปจะทำอะไรต่อคะ
แข่งบีบในบ้านค่ะ
กับใครเอ่ย
กับแขกรับเชิญพี่ข้าวนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
ตอนนี้นะคะเรานะคะก็กำลังจะรีดนมวัวแล้วนะคะมีแขกรับเชิญคือพี่ข้าวค่ะมาเลยค่ะ
อ่า
สวัสดีครับ
อ่า อันนี้นะคะ เราจะรีดนมวัวแข่งกัน
นี่นะครับ
รีดนมวัวแข่งกันนะคะ ให้เวลาคนละกี่นาทีดี
เอายี่สิบ
หนึ่งนาที ใครรีดได้เยอะกว่ากันนะคะ คนนั้นชนะ อ้าว เริ่มที่ใครก่อน
หนูค่ะ
อ้าวเชิญค่ะ น้องต้นข้าวออกมาก่อนครับ อ่า เอานะ เริ่มนะครับ จับเวลา สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลายกมือขึ้น อ่า ตอนนี้นะคะเราจะมาดูนมที่น้องมิลินนะคะ บีบได้นะคะ ได้เท่าไหร่ เอาแก้วมาหน่อย ไหนไหนไหนเทเทเทอ่ะ
นี่ค่ะ
โอ้โห โอเคนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ต้องมาดูของพี่ต้นข้าวนะคะ ว่าจะได้ไม่ได้ ได้เยอะไม่เยอะนะครับ เด็กๆ อ้าว ตอนนี้ตาน้องไม่ข้าวนะครับ ให้เวลาหนึ่งนาที จับเวลา เอาเลยครับ เริ่มได้เลยครับ
เริ่มได้เลย
สิบ
เก้า
เก้าแปด
แปด เจ
เจ็ด
็ด
หก
หกห้าสี
ห้า สี่
่
สาม
สาม สองหนึ่งศูนย์
สอง หนึ่ง หมดเวลายกมือ ไหนขอดูหน่อยของน้องต้นข้าวเท โอ้โห อ่าพอ ไหนดูดิได้เยอะไหมเนี่ย ไหนของน้องมิลินอยู่ไหน โอ้โห ได้พอๆกันเลย โอเค
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Milinyada Channel นะคะ ก่อนลาไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ